ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แฟนๆเฮลั่นหมอลำดัง บอย ศิริชัย แอน อรดี ประกาศแต่งงานกันแล้ว แฟนๆเฮลั่นหมอลำดัง บอย ศิริชัย แอน อรดี ประกาศแต่งงานกลางไลฟ์สดสำหรับแฟนๆหมอลำลูกทุ่งคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับคู่จิ้นหมอลำที่เลื่อนสถานะมาเป็นคู่จริง แอน อรดี กับบอย ศิริชัย โดยก่อนหน้านี้แฟนๆจิ้นและลุ้นหนักมาก ซึ่งฝ่ายชายก็ไม่ทำให้กองเชียร์ต้องผิดหวังเซอร์ไพรส์ขอฝ่ายหญิงเป็นแฟน ระหว่างขึ้นโชว์บนเวทีหมอลำด้วยกัน เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆได้ฟินกันหนักกว่าเก่า หลังผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์คลิปในช่วงที่แอน อรดี กับบอย ศิริชัยไลฟ์สดแจ้งข่าวดี ระบุว่าบอสกับซ้อพูดแล้ว ปี 67 แต่งงานแน่นอน งานนี้งานใหญ่ แฟนคลับทุกคนต้องไปร่วมงาน เป็นข่าวดีแต่เช้าเลยจ้า เรียกได้ว่างานนี้แฟนคลับหมอลำต่างเข้ามาแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก ดูจนจบไลฟ์เช้านี้ใจฟูมากๆ ตื่นเต้น รอคอยค่ะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวต้องสวย หล่อที่สุดใน3โลกเลยค่ะ รอคือกันจ้าจะได้ไปเจอกัน วันนั้นดีใจจังเลย ดีใจแฮงที่น้องทั้งสองจะแต่งกัน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ